โอเคนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ อาร์ ที Game ที วี นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Angry of Stick กันนะครับผม ก็ ยังไงดีอะ อ่านนะ ทดสอบดูนะ ซื้อไหม ไม่เล่นดีกว่านะเล่นเกมอื่นเล่นเกมอื่น เกมนี้ดีกว่า เออ อันธพาลสุดขีดนะครับผม เกมนี้แหละ อืม อืม ก็นะครับ ก็วันนี้ก็ฉลองที่ผมได้ของมานะครับ นะครับ อืม ซอมบี้เต็มไปหมดเลยแพะ อืม โอ้ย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  ขับเลยขับเลยขับเลยลืมดูลืมดู ไปต่อ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ซอมบี้ ซอมบี้และซอมบี้แพะซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้เต็มโอ้ยด่านขับรถเหรอ โอเคโอเคโอเคไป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  อะไรเอ่ย วิ่ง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  ทำไมวะ อ่าคันนี้แหละ โอเคครับ อันนี้เขาบอกว่าเราหนีไปทางไหนเอ่ย ไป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  ไปสนไม่สนเราไปก่อน ซอมบี้เต็มเมืองเลย ตุ้ม บุยนี่ อ่า นะครับผม เดิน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  เดิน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  เดินอะไรเนี่ย ว้าวนั่นมันของขวัญวันเกิด ควีน วันนี้เราก็จะมาป่วนเมืองกันนะครับ ขึ้นรถไม่ได้ โอเค ต้องมาขึ้นด้านนี้ โอเค ไปป่วนเมืองกันดีกว่า เราจะเรียกหาตำรวจกันนะ ตำรวจคุณตำรวจมือ โอ้ยแบบนี้มันไม่หนุกเลย เออแบบนี้แหละ สวัสดีครับ สบายดีนะ ตายมึง ตำรวจมา ปับป้าบ ปับ ป้าบ ป้าบไม่ ตำรวจตำรวจตำรวจ ตำรวจ คันนี้คันนี้โอเค ป้าบยิงใครยิงใครโอ้โห ขึ้นรถหนี โอ้โหตายเลย โอเค โอเคมันตายแล้ว กาเกนชัว คือ อืมอืม เจ้าเหรอเจ้าเหรอ ให้ใครเคย ครับผม ก็โอ้ยโอ้ย มาเลยครับ โอเคโอเค นี่นี่นี่ เว้ยแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ